ชีวิตกลางแจ้งของโปรดผมเลยครับ ไม่ว่าจะบู๊ขนาดไหนก็พร้อมลุยด้วยกันทุกที่ แค่มี True Move H 3G Plus เริ่มทริปกันที่หาดไร่เล ชิลแบบนี้ต้องหาเพลงประกอบ นี่เลย โหลดผ่าน 3G Plus เร็วทันใจ มาถึงที่นี่ห้ามพลาดปีนผาท้าความสูง ขอปรับโหมดเพลงให้ตื่นเต้นหน่อยนะครับ ปิดท้ายวันลุย ๆ ของผมด้วยภาพพระอาทิตย์ตกดินบริเวณหน้าหาดพระนาง สวยขนาดเนี่ยไม่แชร์ไม่ได้แล้ว ตอบโจทย์ชีวิตผมอย่างลงตัว ผมเลือก True Move H 3G Plus ที่สุดของเครือข่ายสำหรับชีวิตอิสระอย่างผมครับ True Move H 3G Plus เครือข่ายที่เร็ว แรง ครอบคลุมมากที่สุดในไทย